ສະບາຍດີ LT Vision ยูนานส่งผู้เชี่ยวชาญช่วยลาวตรวจ covid -19 ทีมงานบุคลากรทางการแพทย์ของจีนได้เริ่มบริการตรวจโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือ covid -19 ให้กับชาวจีนที่กำลังรอเที่ยวบินกลับประเทศณโรงแรมที่กักตัว 3 แห่งในนครหลวงเวียงจันทน์ของลาว ทีมทดสอบกรดนิวคลีอิกจากมณฑลหวิวหนานหรือยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน ถูกส่งไปที่เมืองเวียงจันทน์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเพื่อปฏิบัติการช่วยเหลือและตอบสนองงานป้องกันและควบคุมโรค covid -19 ร่วมกันระหว่างจีนและก็ลาวท่ามกลางความสลับซับซ้อนของสถานการณ์ของ covid -19 ในสปป.ลาว ทีมงานดังกล่าวประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านการทดสอบทางการแพทย์และการแพทย์แผนจีนจำนวน 6 คน โดยงานหลักของกลุ่มบริการทดสอบกรดนิวคลีอิกกำกับดูแลและติดตามสุขภาพและการขนส่งผู้โดยสารแบบวงปิดในระยะ 7 วันก่อนการกลับประเทศจีน รวมถึงการบอกเล่าประสบการณ์ความสำเร็จด้านการป้องกันและควบคุมการระบาดของ covid -19 ของจีนแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสปป.ลาว หลังเดินทางกลับถึงนครหลวงเวียงจันทน์ทีมผู้เชี่ยวชาญได้ช่วยฝ่ายลาวกำหนดกลยุทธ์การจัดการโรงแรมกักตัวและจัดทำแนวการปฏิบัติทดสอบโรค covid -19 สำหรับเที่ยวบินจากลาวสู่จีนที่ให้บริการโดยสายการบินจีน ทั้งนี้ครับผู้เชี่ยวชาญจีนยังให้บริการทดสอบฉุกเฉินที่สถานีเวียงจันทน์และศูนย์ฝึกอบรมทางรถไฟจีนลาว ซึ่งช่วยสนับสนุนการดำเนินงานอย่างปลอดภัยและมีเสถียรภาพของรถไฟลาวจีน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี